ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ ชู Walmart นะคะ กบสั่งข้าวอีกแล้ว <laughs> ล่างเข้ามา กบสั่งของนะคะ สั่งข้าว Walmart นะคะ กบจริงๆกบสั่งหลายอย่างเลยนะ หนึ่งในนั้นก็คือข้าวนะคะ อันนี้ก็คือข้าวสารนะ ของมาส่งอีกนะ ชุบจริงด้วยค่ะ อะไรไม่รู้ เพื่อนๆจ๋า จริงๆของตอนแรกกบคิดว่าจะรอให้ของครบนะคะ แต่ว่ามันขาดแค่อย่างเดียวเอง แล้วมันอยู่ที่ไหนที่เราของอันนั้นอะแคลิฟอร์เนีย <laughs> อยู่ที่แคลิฟอร์เนีย ที่อย่างที่กบสั่งของ Walmart นะคะกบ เดี๋ยวกบจะมาแกะนะ เพื่อนๆดูลักษณะเนี่ย เพื่อนๆน่าจะรู้นะคะว่าอะไร มาดูกัน มี2ชิ้นนะคะ <laughs> ได้ยินแล้วใช่ไหมคะ โหเขาแบบแพ็คมาอย่างดีมาก แพ็ค2ถุงเลยนะ ถุงเดียวนั่นแหละ แต่ว่าดูมัน แลดูใหญ่ นี่ค่ะ เพื่อนๆเพื่อนๆจำได้ไหม เพื่อนๆน่าจะจำได้วันนั้นกบเพิ่งสั่งไป จริงๆแล้วเนี่ย กบเพิ่งสั่งไปเพิ่งเปิดไปนะ เป็นข้าวแบบเนี้ย แล้วก็พร้อมกับข้าวเหนียวนะจำได้ไหมคะ นี่ค่ะ กบก็สั่งข้าวเหนียวมากิน อยู่กัน2คนนะคะ กินข้าวแบบ โอ้ ข้าวเจ้ากบพูดผิด <laughs> สามีก็ไม่ทักอะไรเลยนะ สามีเป็นคนถ่าย ตากล้องกบนะ ถ่าย
Attack you.
ไม่ต้องพูด ถ่ายก็ถ่ายแบบว่าเวลาเมียกินอาหารติดปากก็ไม่บอกเมีย อันนี้เมียพูดผิดก็ไม่บอกเมีย เป็นตากล้องยังไงเนี่ยฮะ
เขียนว่า
อะไร ข้าวหอมมะลิอย่างดี
หอมมะลิ Attack you.
อันนี้ก็คือกบสั่ง เรากินข้าวกัน2คน ทำไมเราถึงข้าวหมดเร็ว อันนี้พวกเรากินข้าวเป็นมื้อหลักของพวกเรานะคะ ทุกๆมื้อพวกเราจะกินข้าวนะ เพราะเราชอบกินข้าวมากกว่าอย่างอื่น เพราะว่าเราเป็น family ไทยนะ ก็เลยแบบว่ากินข้าวอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วมาดูอันนี้ อีกอันนึงนะ จะพยายามไม่ให้เป็นดูเห็นอันนี้ไง ก็เลยเบี่ยงออก ชื่อ จริงๆถามว่าไปซื้อในร้านได้ไหมซื้อได้นะ แต่พวกเราไม่ค่อยได้เข้านะคะ ก็เลยไม่ได้ซื้อ นานๆพวกเราจะไปที่ Walmart นะคะ ก็เลยสั่งออนไลน์มันก็สะดวกดีนะคะ เราไม่ต้องไปเดินซื้อเอง นี่กบสั่ง <laughs> เห็นไหม ของที่กบสั่งมามันไม่น่าจะแบบจะสั่ง จริง ๆ มันสั่งได้ทุกอย่างนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ก็คือถั่วนะ แต่ว่ากบไม่อยากไปเดินไง ก็เลยสั่ง อันนี้ยาสีฟันนะคะ เซนโซไดใช่ไหม เย่สารสีฟันแล้วก็ถั่วนะคะ นี่ค่ะ สั่ง4อย่างนะเพื่อนๆจ๋า มีข้าว มีข้าวสาร ยาสีฟัน แล้วก็ถั่วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ออนไลน์นะคะเพื่อนๆจ๋าก็มันก็สะดวกสบายดีนะสำหรับกบคิดว่ามันสะดวกสบายมากนะ เราจะสั่งอะไรก็ได้ที่แบบว่าอย่างเนี้ยเราไปซื้อที่เราเดินไปซื้อก็ได้ แต่ว่ากบว่าในสถานการณ์ทุกวันนี้ดูเข้าจะดีนะ แบบว่าสั่งของแบบออนไลน์ สะดวกสบายถึงที่นะคะ ถึงบ้าน
โอเคค่ะเพื่อนๆขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับการรับชมค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ กบไปแล้วค่ะรักเพื่อนๆทุกคนนะคะ บ๊ายบาย